สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะดิฉันก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ร้านนี้ก็มีชื่อว่าร้านชาบูเชโก เขาอยู่ในจังหวัดลพบุรีนะคะ ดิฉันน่ะเห็นบอกว่าร้านนี้เขามีของอร่อยและพรีเมียมมากๆ ดิฉันก็เลยอยากจะมาลอง และนี่ค่ะ ดิฉันก็จะมีเซตอาหารนะคะ ที่ให้ทุกคนได้ดูกัน นี่ค่ะท่านผู้ชม เป็นบิลยาวเลยนะคะ นี่ ซึ่งในนี้เขาก็จะบอกอยู่นะคะว่าบุฟเฟ่เชโก แบบไม่อั้นไม่จำกัดเวลาท่านผู้ชม ไม่จำกัดเวลา แล้วก็มีแบบปิ้งย่าง จิ้มจุ่มอยู่ในชุดเดียวกัน ถ้าเป็นหมูเชโกเขาขายเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะท่านผู้ชม ส่วนถ้าเพิ่มออกมาเป็นแบบแนวมีกุ้ง กุ้งขาว กุ้งแม่น้ำหมึกกรอบ ดอลลี่ แมงกะพรุน เนื้อปลาแซลมอน และหอยเชลล์เนี่ย คิด สองห้าเก้า ส่วนถ้าคุณอยากจะเป็นแบบพรีเมียมนะคะ ถ้าพรีเมียมเนี่ยก็จะมีทั้งสันคอคุโรบุตะเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวปูหมู หอยนิวซีแลนด์ แล้วก็เป็นเนื้อโคขุนเบคอนเนี่ยสองแปดเก้า
เบคอน
ท่านผู้ชมคะ น่ากินมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม
เอ้ยไม่ใช่นี่คือไอ้นั่น
แต่ว่าทางร้านบอกว่าอีตัว สองแปดเก้า นะคะ เบคอนนะยังไม่มา กว่าเบคอนจะมาก็คือประมาณวันที่หนึ่งตุลาถึงจะเริ่มมีเบคอน เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเบคอนดิฉันก็คิดว่าดิฉันก็กินปกติไปก่อนนะคะ เพราะสิ่งที่สำคัญของการกินปิ้งย่างจุ่มจิ้มจุ่มของเราคือเบคอนนั่นเอง เลยสั่ง สองห้าเก้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะท่านผู้ชมว่าบรรยากาศร้านจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะท่านผู้ชม และนี่นะคะก็คืออาหารที่เราสั่งไปมาแล้วค่ะ ในชุด สองห้าเก้า นะคะท่านผู้ชม ก็จะเป็นชุดที่มีผักมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลย ถ้าทุกคนดูในนี้นะคะ นี่ค่ะ มันจะมีน้ำซุปให้เลือกสี่อันนะคะ เป็นน้ำซุปเชโกต้นตำรับ น้ำซุปเชโกต้มยำ น้ำอะไรคะเนี่ย น้ำดำก็มีนะคะ แล้วก็เป็นหมูเชโกหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แล้วก็มีเป็นบุฟชุดทะเลชีสเนี่ยสองห้าเก้า และพรีเมียมสองแปดเก้าค่ะท่านผู้ชม และนี่คือสิ่งที่เราสั่งมา ดูกุ้งแม่น้ำเขานะคะท่านผู้ชม โอ้โห ต้องบอกว่ากุ้งแม่น้ำเขาตัวใหญ่ให้เรามากๆเลยนะคะ มันก็ไม่ใช่
อันนี้ร้อนยังไง
มันก็ไม่ใช่ว่าเล็กๆนะ เพราะดูจากตัวแล้วเนี่ยขนาดก็คือใหญ่พอสมควรเลยค่ะ อันนี้คุณแม่ชอบใช่ไหมคะ คุณแม่ชอบกุ้งใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ โอเค คุณแม่พยักหน้านะเขาชอบกุ้งกันไปนะคะ แล้วก็อ้าว ใครสั่งมามียกมาคะเนี่ย แล้วมีอันนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชม อันนี้คืออะไรคะคุณสุกัญญา
เออเออเออแซลมอนค่ะ
ยังไม่สุกเหรอ
เอ้ามึงต้องมาต้มไงคะ
อ๋อ ต้องเป็นต้มนะคะ โอเค
แซลมอนไงคะ
แล้วอันนั้นคืออะไรอะคะ
หมูสไลด์
โอ้โห บางมาก เอ้ย ไม่ใช่ เออ ดูดิว่า ดิฉันคงต้องสั่งประมาณสิบถาดนะคะท่านผู้ชม ดูจากทรงแล้วนะคะ และอันนี้อะไรคะ อ๋อ โอ้โห อันนี้เหมาะสำหรับการเป็นชาบูมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม และนอกจากนี้นะคะท่านผู้ชม เราจะมีปิ้งย่างนะคะ ซึ่งเขาก็จะให้มาทุกสิ่งทุกอย่าง น้ำจิ้มของที่นี่มีทั้งหมดสามดังนะคะท่านผู้ชม หนึ่งก็คือน้ำจิ้มแจ่วสองก็คือน้ำจิ้มสุกี้นะคะ และสามก็คือน้ำจิ้มอะไรสักอย่างน่าจะเป็นน้ำจิ้มปลาเนาะนอกจากนี้แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีอาหารญี่ปุ่นให้เราได้ตักได้ชิมอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะดูสิคะมันจะมีสาเป็นข้าวปั้นไข่ปลาน่ากินและก้อนใหญ่มากๆเลยเดี๋ยวเรารอให้มันต้มสุกก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะ คุณเชฟกำลังปิ้งหมูโชว์อยู่นะคะท่านผู้ชมหืมสีมันน่ากินมากเลยตัวกุ้งก็น่ากินมากเลยนี่กุ้งแม่ชอบเลยเนี่ยแม่ต้องรีบแกะกุ้งมากินนะคะ ดิฉันขอชิมบ้างได้ไหมคะ ดิฉันใช้ตะเกียบกลางนะคะท่านผู้ชม เอาละค่ะไปแล้วนะคะ อืม กุ้งใหญ่มากอ่ะ อืม กุ้งใหญ่มากเลย ไปไปไปอืม อืม หมูสามชั้นผัดนี่ก็น่ากินนะคะท่านผู้ชม อืม โอ้โห คุณพระ ในราคาสองห้าเก้าคุณได้หอยเชลล์เป็นตัวตัวเลยนะคะเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยดูดิ แล้วหอยเชลล์เขาตัวใหญ่จริงๆอือหืออย่างนี้ต้องเอาไปปิ้งแล้วละค่ะอย่าให้คุณสุกัญญาไปปิ้งนะคะท่านผู้ชมอือหือใหญ่มาก ไอศครีมผลไม้ก็มานะคะเป็นอาหารล้างปากตอนจบทุกคนก็จะได้กินนี้กินมันครบสูตรข้าวหวานกันเต็มที่เลย ครับเป็นยังไงคะท่านผู้ชมคะหลังจากที่ฉันพาทุกคนไปกินอาหารร้านชาบูเชโกมาแล้วที่ลพบุรีนะคะจะบอกว่าร้านนี้เขาอร่อยจริงๆเลยนะคะก็ราคากันเองถ้าใครไม่ได้อยากจะกินกุ้งกินอย่างอื่นก็หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทไม่อั้นไม่จำกัดเวลาแต่ถ้าเกิดใครที่จะแบบว่าต้องการกินเยอะขึ้นมาหน่อยหลากหลายขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นสองห้าเก้าเอาเป็นว่าใครอยู่ลพบุรีนะคะก็สามารถที่จะเดินทางไปกินได้แต่ว่าน้องแมวคนตัวนี้นะคะเขาไม่สามารถไปได้หรอกนะคะเพราะว่าน้องแมวต้องเฝ้าบ้านใช่ไหมลูกใช่ค่ะน้องแมวต้องเฝ้าบ้านนะคะน้องแมวก็กินอาหารแมวไปนะไม่สามารถกินชาบูเชโกแบบป้าๆได้นะคะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะก็ต้องอิ่มหนำสำราญเสร็จก็ต้องไป burn burn ด้วยอะไร burn ด้วยการ scratch จอแท็บเล็ตเล่นนะคะก็จะทำให้เราออกกำลังกายข้อนิ้วก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแล้ว <laughs> ก็คือขี้เกียจออกกำลังกายนั่นแหละค่ะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าวันนี้คืนนี้ไปก่อนนะคะรู้สึกว่าเรายังห้ามนอนเพราะว่ากินแล้วนอนทำให้เราอ้วนตอนนี้เราก็จะพยายามลดความอ้วนอยู่นะคะวันนี้ไปก่อนนะคะลาไปพร้อมกับน้องแมวค่ะชื่ออะไรเดี๋ยวนี้หล่อนชื่ออะไรจ๊ะ หล่อนชื่ออะไรอ้อย น้องแมวไม่คุยด้วยเลยอ้อยนางชื่ออะไรก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปถามชื่อทีหลังนะคะ ชื่ออะไรนะ อ๋อชื่ออีสีเงินนะอ่ะอีสีเงินมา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 เข้ากล้องไมค์ก่อนนะอ่ะสีเงินสีเงินสีเงินคะหนูจะกลัวอะไรคะหนูไม่ควรจะกลัวนะคะ ดูสีเงินตัวยักษ์มากเลยนะคะท่านผู้ชมอ่ะนางก็ไม่เล่นกับฉันนะคะนางก็หนีไปแล้วค่ะวันนี้คืนนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย อ่ะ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 